พี่เบิร์ดธงไชย
อืม
นะคนนี้แววแววมาคุณผู้ชมว่าอยากจะมีแฟนแล้วครับ
น้อยครั้งที่ซุปตาป๋าพันปีเบิร์ด ธงไชยจะเปิดใจถึงเรื่องความรักค่ะ เพราะหลังจากมาดามตู่นันทิดาเคยให้สัมภาษณ์ถึงเหตุผลที่ซุปตาคนดังยังไม่มีแฟนเป็นตัวเป็นตน ก็เพราะไม่มีเวลาและมัวแต่ทุ่มเทกับการเต้นเป็นหลัก แต่หลังจากผ่านร้อนผ่านหนาวมาเฉียด หกสิบ ปี ป๋าเบิร์ด ธงไชยก็เริ่มจะออกอาการเหงา และอยากจะเริ่มมองหาคนรู้ใจมาอยู่ข้างกายให้หายเหงาสักทีค่ะ
คือ อยากมีแล้วนะครับตอนนี้ครับ เริ่มเข้าช่วงเวลาหน้าผสมพันธุ์ของพี่แล้ว มีมีคุยครับมีคุยมีคุยอยู่ <laughs> มีคุยอยู่แต่ความสัมพันธ์ยังไม่พัฒนา
แฟนๆจะมีโอกาสได้เห็นไหมครับพี่เบิร์ด
โอ้ยถ้ามีตอบแบบ ถ้ามีถ้ามีแล้วจะบอกนะครับเออตอนนี้มีมาครึ่งแล้วครับถ้าพี่เบิร์ดมีอ่ะ พวกแฟนๆจะให้ประมาณไหนหน้าตายังไง ขนาดไหนหน้าผมนมพร้อมขนาดไหน เราจะได้ถูกใจกันไงเออดีไหม
ซุปตาป๋าพันปียังเผยถึงโปรเจกต์อัลบั้มใหม่และคอนเสิร์ตใหญ่ของตัวเองว่าแฟนๆ จะได้เห็นกันอย่างแน่นอน ซึ่งเรื่องเพลงน่าจะได้เห็นช่วงปลายปีนี้ ส่วนคอนเสิร์ตใหญ่ขอเวลาเตรียมความพร้อม แล้วก็ฟิตซ้อมร่างกายไปยาวๆ คาดว่าเดือนพฤศจิกายนปีหน้าจะได้มันกันอย่างแน่นอนค่ะ